สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการจับสลากแบ่งสายฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี โนนสวรรค์คัพ สองศูนย์สองห้า นะครับ มีทีมเข้าร่วม มีทีมสมัครเข้าร่วมทำการแข่งขันอยู่ทั้งหมด สิบห้า ทีมนะครับ เราจะให้สิทธิ์ทีมที่มัดจำก่อน ทีมที่ไม่ได้มัดจำขออนุญาตตัดสิทธิ์ออกไปนะครับ ไว้โอกาสหน้า อ่า มีทีมทั้งหมด สิบห้า ทีมได้แก่ หนึ่ง ทีมชื่อหยาง เอฟ ซี สอง ทีมเนินงาม สาม ทีมน้องกันตา สี่ ทีมตบหูออนทัวร์ ห้า ทีมโนนปะลัง หก ทีมนครตาว เจ็ด ทีมเจ๊ใหญ่ยางพารา แปด ทีมกัญญานัท เอฟ ซี เก้า ทีมกุมารทอง สิบ ทีมโรงสี บี บี ทู สิบเอ็ด ทีมมังกรฟ้า สิบสอง ทีมน้องมายู สิบสาม ทีมน้องเม็กอะคาเดมี่ สิบสี่ ทีมเจ๊เวียงสั่งลุย และ สิบห้า ทีมโนนสวรรค์อะคาเดมี่ครับ เราจะจับสลากเลยนะครับ จะแบ่งเป็น ห้า สายนะครับ สายละ สาม ทีม ก็จะทำการจับสลากเลยนะครับ ตามรายชื่อนะครับ ทีมที่หนึ่งนะครับ ทีมชื่อหยาง เอฟ ซี มาจับเลย ชื่อหยาง เอฟ ซี สาย A นะครับ ทีมชื่อหยาง เอฟ ซี ชื่อหยาง C ทีมที่สอง เนินงาม เอฟ ซี เนินงาม เอฟ ซี สาย E นะครับ เนินงาม ทีมที่สามนะครับ น้องกันตา น้องกันตา สาย D น้องกันตา ทีมที่สี่นะครับ ตบหูออนทัวร์ เอ็ก คนเมียสวย สาย E ตบหูออนทัวร์ ทีมที่ห้านะครับ โนนปะลัง เอ็ก แป้งเย็น โนนปะลัง เอ็ก แป้งเย็น สาย A โนนปะลัง ทีมที่หก นครตาว สาย C นครตาว ทีมที่เจ็ด เจ๊ใหญ่ยางพารา เจ๊ใหญ่ยางพารา สาย D เจ๊ใหญ่ยางพารา ทีมที่แปดนะครับ กัญญาณัท เอฟ ซี กัญญาณัท เอฟ ซี สาย C กัญญาณัท เอฟ ซี ทีมที่เก้า กุมารทอง กุมารทอง สาย B กุมารทอง ทีมที่สิบ ลุงศรี บี บี ทู สาย A ลุงศรี บี บี ทู สาย A สาย A จะครบแล้วนะครับ เราจะตัด ออกเลย สาย A ทีมที่สิบเอ็ด มังกรฟ้า มังกรฟ้า สาย C สาย C ก็ครบสามทีมแล้วนะครับ มังกรฟ้า ทีมที่สิบสอง น้องมาอยู่ สาย B น้องมาอยู่ ทีมที่สิบสาม น้องเม็กอะคาเดมี่ น้องเม็ก สาย B สาย B ก็ครบสามทีมแล้วนะครับ จะตัดออกไปเลย น้องเม็ก อะคาเดมี่ ทีมที่สิบสี่ เจ๊เบียงสั่งลุย เจ๊เบียงสั่งลุย สาย E สาย E ก็ครบแล้วนะครับ เจ๊เบียง สั่งลุย และทีมสุดท้ายโนนสวรรค์อะคาเดมี่นะครับ ก็จะไปอยู่ที่ สาย D นะครับ ก็เหลือสุดท้ายแล้ว โนนสวรรค์ ก็ได้ครบทั้ง ห้าสายแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลงโปรแกรมให้อีกตารางให้อีกนะครับ พรุ่งนี้ โอเคนะครับ ก็จบการจับสลากเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ